Hi everyone ทุกคนลุงดิวอยู่สนามบินแล้วนะครับ เดี๋ยวเช็คอินแป๊บหนึ่งนะครับ เราบินโดยเวียดเจ็ตนะ แล้วก็ไปลงที่สุวรรณภูมินะครับ บรรยากาศสนามบิน อุดร ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นที่สุดในโลกเลยค่ะ อืม มีคนตามเรามาแล้วหนึ่ง ตามมาเพื่อ
We will inform you of the roll number to disembark. Please wait and sit in your seat.
เจอหลุมอากาศทุกคนลมแรงมากเลย ถึงแล้วนะครับ
ผู้โดยสารท่านอื่นกรุณานั่งรอจนกว่าจะถึงลำดับของท่าน ขอบคุณในความร่วมมือค่ะ
ถึงแล้วนะครับ ก็มี shuttle bus มารับเรา นี่ถึงสถานีแล้ว ทุกคนระหว่างรอขึ้นเครื่องไปกระบี่เนี่ย เรามีเวลาด้วยกันถึงเจ็ดชั่วโมงเราก็จะพาไปใช้ชีวิตเป็นเด็กกรุงเทพหนึ่งวัน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเรามาหยอดเหรียญกันเลย
ไป เดี๋ยวเรามา drop กันที่ Coffee Cafe ร้านนี้ก่อนนะฮะ ไปกินกาแฟกันก่อนนะครับ เอาละฮะทุกคนตอนนี้เราพาสาวๆมานั่งกินกาแฟที่ Factory Coffee นะครับ delay ไปเจ็ดชั่วโมงอะครับ เย้ เอาทุกคนชาบูนะครับ นี่คือไข่ดิบนะครับจิ้มลงไปเลย ร้อนร้อนทุกคนเดี๋ยวมีคน drop off ที่กรุงเทพเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะไป นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเจอกันวันที่ สิบเก้า อีกรอบหนึ่งนะครับ บ๊ายบาย See you again.
ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์ได้ที่สถานี
ทุกคนเราถึงสุวรรณภูมิแล้วนะครับ รอต่อเครื่องอีกทีคือทุ่มยี่สิบห้านาทีนะฮะเดี๋ยวเราไปเช็คอินกันเลย แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปที่ที่ gate กันเลยนะครับ Hi everyone เดี๋ยวลุงดิวพาไปที่ gate นะครับ gate ที่ บี สาม นะ เราเข้ามาเร็วเพราะว่ากลัวว่า gate มันจะไกลแล้วเดี๋ยววิ่งไม่ทันนะฮะ เดี๋ยวมันจะเหนื่อย เดี๋ยวเข้าไปเร็วๆเนี่ย เดี๋ยวไปหาอะไรกินต่อ กินจนจะอ้วก แล้ววันนี้กินจนจะอ้วกแล้ว เจอกันที่กระบี่เลยฮะ เกือบสามทุ่มแล้วแหละ อดดูวิวทะเลอันดามันบนเครื่องเลยอ่ะ
ไปดูขากลับก็ได้
ค่อยดูขากลับ โอเค หวังว่าจะไม่ delay อีกนะตัวเอง โอเคทุกคนเครื่องจะขึ้นแล้ว โอเคทุกคน landing เรียบร้อยแล้ว สนามบินกระบี่นะครับ กระบี่ airport ทุกคนกระบี่ airport โอเค ปลอดภัยถึงที่ถึงที่กระบี่โดยสวัสดิภาพนะครับ ดีทุกอย่าง ยกเว้น delay เยอะไปหน่อยนะฮะ ในที่สุดเราก็ถึงโรงแรมแล้ว นี่คือรถที่ไปรับเรานะครับ น้องดาวเป็นคนติดติดต่อให้นะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คอินที่โรงแรมกันเลยครับ โรงแรมน่ารักมากเลยทุกคน ข้างหน้ามีแบบว่าลานนั่งชิลด้วยอ่ะ เดี๋ยว เราอาจจะชิลวันนี้หรือว่าชิลวันกลับดี คนถึงที่พักแล้ว เย้ ดีใจกับพวกเราไหมครับ ถึงแล้ว แวะซื้อโรตีมาด้วยนะเมื่อกี้นี่นะฮะ มาถึงถิ่นทั้งทีก็ต้องจัดโรตีบังซะหน่อยนะฮะ ที่พักน่ารักมาก สมราคามากนะครับ โอเคทุกคนวันนี้พอก่อนเหนื่อยมาก เพราะว่าเครื่อง delay นะ ไม่ได้เห็นหน้าหล่อๆลุงดิวทั้งวันเลย เพราะว่าใส่แมสทั้งวันเลยนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจัดเต็มให้ ทั้งนั่งเรือเอ่ยเที่ยวเกาะเอ่ยแล้วก็โรงแรมที่ลุงดิวพักพรุ่งนี้คือสวยมากๆ สวยที่สุด เปิดปีนี้ด้วยโรงแรมที่สวยที่สุดเลยนะฮะ โอเคทุกคน good night นะครับ บ๊ายบาย